สวัสดีครับ ตอนนี้กี่โมงครับ เริ่มต้นเดินทางยัง
ห้าโมง
เริ่มต้นเดินทางยังครับ
เดินนะครับ
ตอนนี้ก็ยังเดินอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ชึบ
ทางนี้ครับ
ครับผม คนนำทางนะครับ อย่าทำให้พ่อหลงป่านะครับ
น้ำตกถ้ำใหญ่
อ้าว อ้าว เดิน เดินนำทาง
มีน้ำตกถ้ำใหญ่ด้วยไปไหม
ครับผม
ไปน้ำตกถ้ำถ้ำใหญ่ด้วย สวัสดีครับคุณผู้ชม เมื่อกี้น้องภูริไปน้ำตกวังกวางมานะครับ มันไม่มีน้ำ น้องภูริก็เลย มาอีกทางหนึ่งครับ ตามมาเลยครับ
ครับ
ฮ่า
เอาตามมาไกด์ไกด์แนะนำทางมา ไม่ต้องวิ่ง เดี๋ยวเหนื่อย
สวัสดีครับ ตอนนี้น้องภูริกำลังจะไล่ นะครับ นี่รอยอะไรอะครับแม่
รอยรถไถครับ
รถไถครับ <laughs> รถไถเป็นสัตว์ป่าชนิดหนึ่ง ใช่ไหม
เร็วๆครับ
<laughs> ไม่ใช่
รถไถเป็นคนครับ
เครื่องจักรกล ใช้มาปรับที่ในนี่มาปรับที่เป็นที่นั้น
แล้วทีนี้มันก็ติด
นี่ ที่ที่ช้างเนี่ย ที่กวาง
พี่ช้าง
พี่เพชรกินเบียร์ไป
ไม่ท่านกินเลย
เกี่ยวไปเอ้ามา ไม่ไหวหรอ
กินเลยสิ ฝีมือ
กินเลย ขนมพุลีนะ
ไม่ใช่ขนมปุริในกระเป๋า
ขนมค่ะ
คุณตาไม่ยอมรับสายเลย คุณตาคุณยายก็ไม่รับสาย ผาลมสักอีกห้ากิโลแฮว
ถ้าไปทางนั้นเท่าใดเพลง
หืม
ถ้าไปทางนั้นเท่าใด
กิโลสามกิโลบ่เห็นเขาบอกเมื่อกี้ แต่บ่ได้อ่านดอก แต่ว่าเห็นพวกที่เขาไป
ไกลกว่าบ่
ไกลอยู่แต่ว่ามันบ่ได้ไกลลมสักไง มันไปแค่ผาเหยียบเมฆไง อ่านสิครับ
ห้ามเข้าหลังเวลาห้านาฬิกาจุดศูนย์ม
อ่านชัดๆ
นี่บุริสกิน แม่
อันนี้เราออกจากไหนครับ
ห่วย
อันนี้เราออกเดินทางจากไหน
เราเดินทางจาก
จาก สระอะไร
สะ
สระอะไรครับ
โนดานครับ
ครับ
ริโกดให้แม่ แม่นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ไหวไหม ไหวไหมครับ
ไหว
ไหวครับ เอ่อ มีเสียงแสดงว่ายังไหวอยู่ ตอนนี้เข้าทางแยกไปผาลมสักนะครับ ถ้าเป็นหน้าแรงตรงนี้จะเป็นถนนที่เป็นทราย ทรายละเอียดนะครับ แต่บังเอิญว่าช่วงที่มานี่เป็นช่วง ธันวา นะครับ ช่วง วันที่สิบธันวา ทรายน้อยนิดนึง เดิมที่เคยมาสามรอบจะเป็นทะเลทรายหมดเลย เพราะว่าเรามาหน้าแล้ง มาประมาณกุมภา อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ครับวันนี้เย็นสบาย
เปลี่ยนให้เขาว่า
สวัสดีครับ เหนื่อยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนแม่
เหนื่อยยังครับ
หาน้ำปุริครับ ลุกลุกลุกมีแต่ดิน เป็นไร ฮะ
ต้องเพิ่มพลังงานครับน้องคุณครับ เมื่อกี้เดินผ่านทะเลทรายมา ต้องเพิ่มพลังงานครับ เราผ่านทะเลทรายมา สู้ครับสู้สู้อีกนิดเดียว อีกสองชั่วโมงกว่าจะถึงผาลมสักนะครับ
พ่อถือให้ปุริ
มามาพ่อถือช่วย
ปุริให้พ่อถือให้
วันนี้จะได้เดินตัวเปล่า อ้าวมีพลังแล้วครับ สตาร์ท ครุส ครุสลามิเรส
รู้แม่ พ่อ
ครับผม
พ่อเป็นแยกสารซอม
ผมสอง
พ่ออยู่ข้างหน้าภูริ พ่อต้องประกาศด้วยนะ
ครับ
ตอนนี้พุทธลามิเลสรุ่นใหม่แบบหรูๆมากๆมาแล้วครับ
เดี๋ยวเนี่ย
ตอนนี้จะกำลังแซงแล้วครับ
สารสองแซงขึ้นมาแล้วครับ รถลำเล็กยังล้างช้าอยู่นะครับ
พ่อ
ตรงนี้ใกล้ถึงผาลมสักแล้ว
พ่อครับ เดี๋ยวพ่อเร็วเร็วเร็ว พ่อครับถึงสะพานเล็กๆแล้ว
ครับผมบอกบอก
มันมันไม่ค่อยมีน้ำอ่ะ
ไม่มีหรอกครับก็เป็นสะพานเล็กนะ ท่านผู้ชมครับ
มีน้ำแค่นิดเดียว
ตอนนี้ข้ามสะพานมาทางผาลมสักแล้วครับ
ต้องขึ้นไปอีกไหมอ่ะ
มาเลยครับมา ช้าแล้วมีช้าแล้วครับ
ลืมท่าลืมท่ามากเลยบ่ ฮะ
เอาเอาให้หมด
ท่าอย่างใดก็ว่าบ่เศร้า
อ่า โอ้โหรีบเหมาร้านแล้ว <laughs> ใช่ไหมปุ้ยเหมาร้านเลย
น้ำแข็งใสจักบาทนี่ น้ำแข็งใส
<laughs>
ปุริ ปุริ